เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Infinix ZERO สี่สิบ ห้าจี ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมาร์ทโฟนถ่ายภาพ สี่ เค พร้อมกับฟีเจอร์ Vlog ProStable Video ถือว่าน่าสนใจสำหรับสาย Vlog ครับ ครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Infinix เปิดตัวนะครับ โทรศัพท์มือถือ Infinix ZERO สี่สิบ ห้าจี ครั้งแรกของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเพื่อการถ่ายภาพจัดเต็มด้วยกล้อง โฟร์ เค พร้อมกับ Vlog แบบโทรศัพท์มือถือโปรเลยก็ว่าได้ที่เรียกว่า Pro Stable Video นะครับ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการ Vlog แหละให้มันแบบเออนิ่งขึ้นอะไรขึ้นหรือเปล่าเนาะ แบรนด์โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนระดับโลกนะครับได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของค่าย Infinix ในรุ่นของ ZERO สี่สิบ ห้าจี มาดูรายละเอียดของรุ่นนี้กันไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าที่ให้ความละเอียดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอ Ultra เอช ดี โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับถือว่าโหฟีเจอร์ค่อนข้างดีนะครับ มี โอ เอส กันสั่น อี เอส แล้วก็ Pro Stabilize Video ด้วย ระบบกันสั่นเรียกว่าเหมือนตัวตัวกล้องแบบกล้องโปรเลยอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของ ความกว้างนะครับตัวเนี้ยเออหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลในของกล้องหลังนะครับแล้วก็มีกล้องที่ซ้อนลงมาอีกตัวหนึ่งคือ Ultra Wide ครับถ่ายภาพมุมกว้างถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศาและมีเซ็นเซอร์นะครับว่าความละเอียดสูงที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เป็นครั้งแรกของโทรศัพท์มือถือมือถือสมาร์ทโฟน Infinix นะครับที่มีการใช้เลนส์ Ultra Wide มุมกว้างนะครับให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านด้วยเนาะแล้วก็ถ่ายภาพได้ค่อนข้าง เรียกว่าบันทึกวิดีโอแบบ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ การบันทึกวิดีโอตัวนี้นะครับจะมีไมโครโฟนนะให้ถึงสามตัวทำให้การเวลาเราพูดเนี่ยมันเหมือนมีความแม่นยำมากขึ้นอ่าเพราะว่ามีทิศทางหลายๆทิศทางที่บันทึกเสียงของเราได้นั่นเองครับบางตัวก็ใช้ตัดเสียงบางตัวก็ใช้บันทึกอะไรอย่างนี้เนาะให้ให้ความสำคัญของ Go เหมือน GoPro อ่ะเหมือนเราใช้มือถือกล้อง GoPro เงี้ยครับมีระบบ โอ เอส ไอ เอส นะครับ เข้ามาช่วย แล้วก็ มาดูเพิ่มเติมดีกว่านอกเหนือจากกล้องที่เขาบอกว่าดีแล้วเนี่ยหน้าจอที่เขาให้มานะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ touch sampling rate นะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย nit นะแล้วก็หน้าจอเป็น AMOLED นะครับ สิบ บิต Color นะครับที่เขามี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสว่างนะครับไปได้ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit แล้วก็รองรับในเรื่องของการถนอมสายตาจาก ที ยู วี ด้วยนะครับ ในส่วนของชิปเซตเป็น D Dimensity นะครับ แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultimate นะ ห้า จิก ห้า จี นะครับ ส่วนหน่วยความจำในตัวเครื่องเนี่ยสูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ให้แรมมา ยี่สิบสี่ กิกสูงสุดเนาะ ก็คือทั้งแรมแรมเสมือนอะไรก็ว่ากันไปรวมๆกันแล้ว ยี่สิบสี่ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ตัวนี้การชาร์จเร็วที่ สี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น มีระบบลดอุณหภูมิด้วยนะครับ ทำให้การเล่นเกมก็ค่อนข้างโอเคเลย โดย Infinix ZERO สี่สิบ ห้า จี ตัวนี้เนี่ยพร้อมเปิดตัวนะครับ สาม สีได้แก่สี Violet นะ ออกสีม่วงหน่อยนะครับ สีเงินแล้วก็สีดำนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อนะครับ จะได้ส่วนลด สามพัน บาททันทีนะครับ พร้อมกับ Wireless Level ต่าง เอ่อ Level Microphone นะครับ ก็คือตรงไมโครโฟนที่มีมาให้มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ วางจำหน่ายแล้วนะครับ ในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้เนี่ยแหละ ซื้อได้เลยนะครับ ที่ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นะครับ สนใจก็ลองไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลย
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย